สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะทำการตัดหญ้านะครับโดยใช้ เอ็นตัดหญ้านั่นเองครับ ใช้เอ็นตัดหญ้านี่เหมาะสำหรับการตัด ที่เราตัดใกล้กระถางหรือ ริมถนนนะครับบางที การตัดนี่ก็จะทำให้ เกิดหินกระเด็นนะครับถ้าเราใช้ใบมีดก็กระเด็นไป เคยมีคนมาตัดหญ้าที่หน้าร้านผมแล้วก็หินกระเด็นโดนรถยนต์นะครับจนได้มีเรื่องมีราวกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับนี่ เราใส่ตรง ใบตัดนี้มันจะมีตรงนี้นะครับเป็นรูเข้าไป เราใส่เข้าไปแล้วเราก็ดึงออกมาตรงรูกลมๆนะครับ แล้วเราก็ใส่อีกข้างนะครับ ให้มันตรงข้ามกันนะครับ ถ้าไม่ตรงข้ามกันเดี๋ยวมันตัดมันจะเป็นเหวี่ยงๆเลยนะครับ ก็จะกะให้มันประมาณกันนะครับ ถ้าความยาวเท่ากันมันก็จะสมดุล balance นะครับ โอเคครับเท่านี้นะ เดี๋ยวนะครับผมจะตัดให้ดูนะครับ เราก็จะสตาร์ทกันเลยนะครับ เอาตรง ที่ เราปิดเครื่องลงนะครับเดี๋ยวมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ติดแล้ว ตามมาถ่ายตอนพ่อตัดนะ ตรงนั้นนะ ดูซิมันติดไหม อ่าครับ ขอจบการสาธิตการใส่สายเอ็นแค่นี้นะครับสวัสดีครับ